Channel Apple Story รวมหลากหลายเรื่องราว มีทั้งสาระน่ารู้และความบันเทิง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแอปจะมาบอกวิธีการกดเงินสดจากตู้ เอ ที เอ็ม แบบไม่ใช้บัตร เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยนะคะ โอเคค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็กดเข้าไปที่แอปธนาคารกรุงไทยที่มีอยู่ในมือถือของเราก่อนเลยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ที่หน้าหลักของแอปธนาคารแล้วนะคะ สังเกตเห็นไหมคะว่าข้างล่างขวามือสุด บริการธนาคารกดเข้าไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะใส่รหัสแอปที่เราตั้งเอาไว้นะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นสแกนลายนิ้วมือก็ได้แล้วแต่นะคะ โอเคค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเห็นเมนูเยอะแยะมากมายให้เราเลือกใช้บริการนะคะ นี่นะคะให้เรากดไปที่มุมบนขวามือของเรานะคะ บริการถอนเงินไม่ใช้บัตรนะคะ ติ๊กเข้าไปเลย นี่นะคะก็จะเห็นว่ามีจำนวนเงินนะคะ ระบุขึ้นมา ส่วนที่เป็นสีเทานี้นะคะ ก็หมายความว่าจำนวนเงินในบัญชีมีไม่ถึงนั่นเองค่ะนะคะแอปก็จะกดเข้าไปที่ระบุจำนวนเงินนะคะ วันนี้นะคะแอปก็จะกดออกมา สองพัน บาทนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็กดเข้าไปที่ถัดไป จากนั้นนะคะใส่รหัสแอปที่เราตั้งเอาไว้นะคะ แล้วรอสักครู่นะคะ นี่นะคะเสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นรหัสถอนเงินนะคะ หกหลักนะคะ ถอนเงินแบบไม่ใช้บัตรนะคะ ตัวนี้นะคะเราต้องใช้ภายใน สิบห้า นาทีนะคะ ถ้าเกิน สิบห้า นาทีหลังจากนี้ไปนะคะ เขาก็จะตัดนะคะ เราก็จะไปถอนเงินไม่ได้ เราต้องทำการโอนแบบไม่ใช้บัตรใหม่อีกครั้งนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปกดเงินกันเลยค่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยแล้วนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ กดไปที่ข้างล่างขวามือสุดเลยนะคะ กด เสร็จแล้วนะคะ ก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้เราใส่หมายเลขโทรศัพท์ของเราลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตรวจสอบหมายเลขโทรศัพท์แล้วก็กดยืนยันเลยนะคะ แล้วก็ใส่รหัสถอนเงินนะคะจำนวนหกหลักของเราที่เราได้มาเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ตึ๊ด ตึ๊ด ตึ๊ด
เสร็จแล้วนะคะก็กดยืนยันนะคะ ค่ะ เขาก็ทวนจำนวนเงินนะคะ สองพัน บาทเลขหมายโทรศัพท์ถูกต้องนะคะ แล้วก็กดยืนยันอีกรอบนะคะ นี่นะคะ โปรดรอรับเงินในช่องรับเงินได้เลยค่ะ